โอ้ วันนี้มาดูเครื่องของเราที่เราระบบน้ำของเราเป็นยังไง วันนี้เมโนพาไปดูทำยังไงใส่ปุ๋ยยังไง เมื่อก่อนเราใส่น้ำไม่ทันนะครับ ไอคิดว่าใส่ประมาณ6ครั้ง 8 ครั้ง แต่ตอนนี้ใส่ 25 ครั้งได้ เพราะว่าเรามีเครื่อง เมื่อก่อนผมต้องตัดปุ๋ยนะครับ ใส่ในถังใหญ่ๆ แล้วก็เปิดปั๊มเอง ตอนนี้เครื่องดูแลให้เราหมดเลย เวลาเราไปเดินที่ห้างหรืออะไร เครื่องก็ทำงานอยู่ อันนี้มีปุ๋ย A A กับ B ครับ แล้วก็ทีนี้ก็มันผสมกัน A กับ B ไม่ได้โดยตรงก็เลยแยกกัน เวลาเราเลิก A1 นะครับ หรือ B1 ผสมปุ๋ยก็ไปใส่ในโรงเรือน สมมติว่าต้นมันโต หรืออยากเปลี่ยนปุ๋ยแบบผสมกันอีกแบบหนึ่งก็มี A2 กับ B2 อยู่ในนี้ อันนี้เพราะทุกระดับของต้นมันมีปุ๋ยที่มันเป็นอีกแบบหนึ่งครับ มันไม่เหมือนกัน ก็เลยเหมือนแบบปลูกเมลอนกับพริกหวานก็เราผสมกันไม่เหมือนกัน ของเราก็มีถึง A3 กับ B3 ครับ ก็เราเลิกได้3อย่างครับ จากต้นเล็กถึงโตครับ อาหารไม่เหมือนกัน ทีนี้ อันนี้คือน้ำกรด น้ำกรดก็เวลา pH มันสูง เราก็ให้ระดับเท่ากันในประมาณ 5.8 นะครับ 5.5 มันต่ำสุด 5.8 มันตัวเฉลี่ยมันดีที่สุดครับ เดี๋ยวให้ดูไหมครับ เราผสมปุ๋ยในไปดู ข้างในก็เป็นผสมปุ๋ยในถัง น้ำมีตลอดนะครับ แต่เวลาตัดปุ๋ยเห็นไหมครับ เนี่ยปุ๋ยออกมา ตัวนี้เป็น A กับ B A กับ B ก็ไปพร้อมกัน ปุ๋ยที่อยู่ที่นี่นะครับถังก็มีท่อที่นี่ครับ อยู่ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าที่นี่ก็เลยปุ๋ย A A3 B2 A2 B1 A1 ก็อยู่ที่นี่ อันนี้เราเรียกว่า irrigation unit นะครับ irrigation unit ก็เป็น ASA irrigation unit แล้วก็บริษัทเซกอมจากฮอลแลนด์เป็นเทคโนโลยีจากฮอลแลนด์นะครับ จะดีไซน์เครื่องก็เป็นของเราเอง อันนี้ผลิตที่ยุโรปด้วยนะครับ ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ ดู PVC ก็เห็นแล้วมันไม่ใช่ของประเทศไทย ไม่ใช่ของจีน อันนี้ของดี นี่เห็นลายเชื่อมไหมเนี่ย งาม อันนี้แข็งแรง ใช้ได้เป็น10 ปีเลยครับ ตกลงราคาไม่แพงด้วย เพราะว่าเวลาเราไปเดินที่ห้างหรืออะไร เครื่องก็ทำงานอยู่
นะครับ Smart Farming ต้องมี Smart Farmer ด้วยนะครับ